แจกสูตรห้องน้ำหอมนาน แค่เอาสบู่1ก้อนกับเกลือ1ช้อนมาทำแบบนี้ แล้วนำไปวางไว้ในห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะหอมสดชื่นทุกวันเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อน้ำยาดับกลิ่นให้เปลืองเงินเลย ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายแสนง่าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกให้นำสบู่มา1ก้อน เลือกตามกลิ่นที่ตัวเองชอบได้เลย แนะนำให้เลือกสบู่ที่หอมมาก กลิ่นแรงๆหน่อยไม่แนะนำให้เลือกสบู่ที่มีกลิ่นหอมน้อยๆ ถ้าเราเลือกกลิ่นสบู่ที่มีกลิ่นบางๆ และนำไปวางไว้ในห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะไม่หอมนะคะ นำสบู่มาขูดให้เป็นแผ่นบางๆ ใครจะใช้ช้อนหรือใครจะใช้ที่ปอกผลไม้ก็ได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จก็ให้หยิบชิ้นสบู่ออกมาสัก 15 ชิ้น เลือกชิ้นที่สวยๆ หนาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปไว้ด้านบนเพื่อตกแต่งกันค่ะ จากนั้นก็ให้นำขวดน้ำมา1ใบ เราจะนำมาทำที่ใส่สำหรับเอาไปวางไว้ในห้องน้ำค่ะ ใครไม่อยากใช้ขวดก็สามารถนำถ้วยพลาสติกใบเล็กที่เราไม่ใช้แล้วมาใช้แทนได้ค่ะ จากนั้นก็ให้ต้มน้ำให้เดือดจัดๆ ปริมาณน้ำที่ใช้อยู่ที่ 500 ml ค่ะ เมื่อน้ำเดือดจัดแล้วก็ให้นำมาราดลงบนเศษสบู่ที่เราขูดตะกี้นี้ น้ำร้อนนี้เจ๊หิวแบ่งใส่ก่อนรอบแรก 250 ml จากนั้นก็คนให้เศษสบู่ละลาย ส่วนน้ำร้อนอีก 250 ml อย่าเพิ่งใส่นะคะ เราจะมาลองคนดูก่อนค่ะ ว่าหลังจากที่สบู่ละลายแล้วจะมีความข้นความหนืดประมาณไหน เพราะเราไม่อยากให้สบู่มีความเหลวจนเกินไปค่ะ เราต้องการให้สบู่มีเนื้อเหมือนเจลลี่ นิ่มๆ และจับตัวเป็นก้อน เมื่อคนมาสักพักสบู่ก็จะเริ่มมีความหนืดขึ้นมา แต่เนื้อยังค่อนข้างข้นไป เดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีก 250 ml ที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำสำลีมา2แผ่น ใครไม่มีใช้เป็นทิชชู่ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปที่ก้นขวดที่เราตัดเอาไว้ตะกี้นี้ แล้วตักน้ำสบู่ใส่ลงไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ ขวดน้ำของเจ๊หิวเป็นขวดเล็ก จะใส่ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ขวดน้ำใบใหญ่ก็ต้องใส่เยอะขึ้นไปอีกค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำสบู่กับเกลือเข้ากัน หากคนแล้วรู้สึกว่าคนยาก ก็สามารถใส่น้ำสบู่เพิ่มลงไปอีกได้ค่ะ สามารถใส่น้ำสบู่ลงไปได้เยอะตามที่ต้องการเลยนะคะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งหอมค่ะ และที่เราใส่เกลือลงไปด้วย เพราะว่าเกลือจะช่วยดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำได้ค่ะ เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็เกลี่ยด้านบนให้เรียบๆ ใส่น้ำสบู่ลงไปเพิ่มอีกสัก 1-2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำเศษสบู่มาตกแต่งด้านบนให้ดูสวยงาม ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ใส่ยิ่งเยอะ ห้องน้ำก็ยิ่งหอม ส่วนน้ำสบู่ที่เหลือตะกี้นี้ให้แยกเอาไว้ก่อนนะคะ เราสามารถนำไปใช้ทำประโยชน์อีกได้ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาดูกันว่าน้ำสบู่ที่เหลือเราจะเอาไปทำอะไร ตอนนี้ก็ตกแต่งด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูสวยงามน่ารักมากๆเลย Jayhiwก็จะทำแบบนี้2ชุด นำไปวางไว้ในห้องน้ำ จุดแรกที่ Jayhiwจะนำไปวางนั่นก็คือ ตามมุมหรือตามชั้นที่เราวางพวกยาสระผม ครีมอาบน้ำ ส่วนจุดที่2ก็จะนำมาวางตรงนี้ค่ะ เพียงแค่นี้ห้องน้ำของเราเปิดเข้ามาก็มีกลิ่นหอมแล้ว และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้ำสบู่ที่เราเหลือจากการทำจะเอามาทำอะไร หลังจากที่น้ำสบู่เย็นตัวลงก็จะจับตัวเป็นก้อน มีเนื้อนิ่มๆ นุ่มๆ เหมือนเจลลี่แบบนี้ ก็ให้นำน้ำร้อนอีก 500 ml มาใส่ลงไป หลังจากที่เราใส่น้ำร้อนรอบนี้ลงไปแล้ว สบู่ก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะ เราก็จะได้น้ำสบู่ หรือว่าสบู่เหลว เอาไว้ใช้ล้างมือในห้องน้ำได้ นำไปกรอกใส่ขวดแล้วเก็บเอาไว้ค่อยๆใช้ได้เลย หรือถ้าเกิดบางทีเก็บไว้นานเกินไป สบู่นอนก้น เราก็สามารถเขย่าก่อนใช้ก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบเคล็ดลับห้องน้ำหอมที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้กันไหม และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการทำให้ห้องน้ำหอมนานกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย